ใครจะไปคิดท่อPVC ก็เป็นของแต่งรถได้ เดี๋ยวสองชาวไร่ DIY ให้ดูครับจารย์ ขั้นตอนแรกให้เอามาคว้านแล้วเจาะรูตามนี้เลยนะครับอ่า เสร็จแล้วครับจารย์ เดี๋ยวเราไปพ่นสีเก็บงานกันก่อนดีกว่าครับระหว่างรอสีแห้งเดี๋ยวผมจะรีวิววิธีแต่งไฟเลี้ยวนะครับจารย์ และสำหรับวิธีการต่อสายเราต้องรู้ความหมายของสีก่อนนะครับจารย์ อย่างสีส้มไฟเลี้ยวซ้าย สีฟ้าไฟเลี้ยวขวา ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าไฟเลี้ยวซ้ายก็ให้เอาสีแดงต่อเข้าสีส้ม แล้วก็สีดำต่อเข้าสีเขียวนะครับ และสำหรับวิธีต่อข้างขวาก็เหมือนกันนะครับ สลับตำแหน่งแค่สายสีฟ้าเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ สีแห้งได้ที่งานนี้มาเริ่มประกอบร่างกันดีกว่าครับจารย์สำหรับเทคนิคการต่อสายพ่วงปลั๊กเดี๋ยวทำตามนี้เลยนะครับจารย์ นี่เลย เสร็จแล้วครับจารย์ท่อน้ำไทยก็เป็นของแต่งมอไซค์ได้ งานนี้แค่เสียบปลั๊กก็พร้อมใช้งานเลย เป็นไงจารย์ใช้งานได้จริง ทดสอบความเข้าใจการต่อสายไฟนะครับ อย่างการต่อไฟผ่าหมากเนี่ยสองสายนี้คือไฟเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา และอีกสายหนึ่งมันมาจากไหนครับจารย์ลองคอมเมนต์กันมาเลย